ห้องบอสนะ เสือแสง2ตัว เราไม่มีวันน็อก speed มันได้ โอเคครับ ก็อยู่ผมโมลี่เช่นเคยนะครับ กับหอเฮลประจำเดือนมกราคมชั้นที่ 9 นะครับสำหรับชั้น 9 เนี่ยมันสำหรับทุกๆเดือนเลยนะ มันเปรียบเสมือนว่าเป็นชั้นปราบเซียนอ่ะซึ่งมันจะยากมากแล้วก็จะต้องใช้อะไรแบบแปลกประหลาดแปลกประหลาดมา เท่าที่เจอชั้น 9 เดือนแรกเป็นอาร์คแสงใช่ไหม ของเดือนที่แล้วก็เป็น วาแสงใช่ไหมเนี่ยมันจะเป็นอีกตัวที่แบบว่าแปลกประหลาดแล้วแบบว่ายากๆอ่ะเพราะฉะนั้น สำหรับชั้น 9 เนี่ย ผมเล่นแค่ดาวเดียวนะ เพราะว่ามันยากมากนะครับ มาดูกัน ชั้น 9 เนี่ยบอสคือ โพล่ามืด ส่วนลูกน้อง 4 ตัวเนี่ยจะมีเสือแสง 2 ตัวกับแวมแสง 2 ตัว ซึ่งตัวแวมแสง 2 ตัวเนี่ยมันไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่า ไอตัวที่มันทำให้ชั้นเนี่ยเป็นชั้นที่แบบโคตรมหายากเลยอ่ะมันคือเสือแสงนะครับ เพราะว่า เสือแสงเนี่ย มันมีความสามารถที่ เราออก turn 1ครั้ง มันมี passive ที่จะเพิ่ม speed ตัวเองนะ เพราะฉะนั้นเสือแสงเนี่ย ไม่ว่ายังไงก็ตาม เราไม่สามารถน็อก speed มันได้ ถึงเราจะมี buff speed แล้วตัวมันมีลด speed เนี่ย ก็ไม่สามารถน็อกได้ด้วย passive ของมันนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ว่ายังไงเนี่ย เราจะต้องโดนเสือแสงตีอย่างแน่นอน แล้วก็ เสือแสงเนี่ยตีแรงมากนะครับ เพราะว่ามันตีตามความต่างของ speed ด้วย แล้วก็ยังสามารถลดเกรดเราได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเสือแสงตีแรงมากนะครับ แล้วเราไม่สามารถไม่มีวันที่จะน็อก speed มันได้ด้วยทำให้ชั้นนี้เนี่ยเป็นชั้นที่โคตรมหายากเพราะไอ้เสือแสง2ตัวนี่นะฮะเพราะฉะนั้นผมเล่นแค่ดาวเดียวนะ เงื่อนไขคือฟื้นตัวไม่ได้ ถ้าเราจะเล่นเงื่อนไขนี้ ตัวที่จะสามารถทำให้เลือดเรารีขึ้นมาได้เนี่ย จะมีแค่การ balance เกจของพัดลมเท่านั้นนะครับ แค่นี้ก็ยากแล้ว ส่วนเงื่อนไขที่2เนี่ยคือเกจโจมตีเพิ่มขึ้น 15% เมื่อได้รับความเสียหาย ก็คิดเป็นฮิตต่อฮิตนะครับว่า ด้วย2เงื่อนไขนี้เนี่ยมันทำให้ กับไอเสือแสงเนี่ยมันทำให้ชั้นนี้เนี่ยเป็นชั้นที่แปลกประหลาด แล้วก็ด้วยตัวธรรมดาเนี่ยไม่สามารถผ่านได้แน่นอนนะ จริงๆผม พยายามจะผ่านแบบ2ดาวหรือ3ดาวแล้วแหละ ก็ยังไม่สามารถผ่านได้นะครับ ก็เลยใช้เป็น แบบดาวเดียวนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูทีมที่ใช้กันครับ สำหรับทีมที่ใช้เนี่ย ก็กดเป็นดาวเดียวนะ เพราะมันยากจริงๆฮะสำหรับทีมที่ใช้ตัวแรกก็จะเป็นไทรอนฮะ เหมือนเดิมนะไทรอนเอามาแช่ลูกน้องเอามาลดเกรดนะครับ ตัวที่2เป็นเทรนนะครับ หรือว่ากริมมืด ใช้เพื่อฆ่าลูกน้องทั้ง4ตัวนะครับ เพราะว่าแวมแสงเนี่ย มันสามารถติดพิษตายได้โดยไม่สน passive นะฮะ ทีนี้ตัวที่3ครับ ตัวที่ 3 ก็เป็น Spectra นะครับ นี่ผมเรียงประมาณนี้นะ ตัวที่2 Spectra ตัวที่ 3 ก็เทรนหรือกริมมืด ตัวที่ 4 คือแวมไฟนะครับ เอามาต่อเกตนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายเป็นพาราดินแสง นะครับ เนี่ยถ้าเราเล่นแบบเนี้ย เราไม่สามารถเล่นเงื่อนไขที่ 2 กับเงื่อนไขที่ 3 ได้แน่นอน เพราะว่าเงื่อนไขที่ 2 เนี่ย เราไม่สามารถฮิลได้นะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่ 3 เนี่ย เรามีตัวที่ ตี 2 ครั้งถึง 2 ตัวก็คือไทรอนกับแวมไฟนะครับ เพราะฉะนั้น เราไม่สามารถเล่นเงื่อนไขที่ 3 ได้แน่นอน ถ้าเกิดว่าใช้ทีมนี้นะครับ แล้วตัวโพล่ามืดเนี่ยก็ยังสามารถสะท้อน damage ได้ด้วย เพราะฉะนั้น การที่จะเอาใช้ก่อแตกแล้วก็กริฟฟอนไฟจิกบอสจิกบอสจนตายเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เนี่ยครับมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมชั้นนี้เนี่ยมันถึงยากมากนะครับ ผมก็จะใช้ทีมนี้ในการเล่นนะครับ มาดู rune แต่ละตัวกัน ไทรอนเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ Despair View ติดถึกติดแม่น ติด speed Spectra Violent Focus Speed Crit Damage HP นะครับ ก็ Crit Rate Crit Damage แล้วก็ Speed Accuracy นะครับ เทรนไม่ได้แก้อะไรเลยเช่นเดียวกัน ไม่มี Artifact ด้วย สามารถเล่นได้นะครับ ก็เป็น Violent Focus Speed HP HP นะครับ เน้นถึกนะฮะ ตัวต่อไป แวมไฟ ก็เป็นตัวเดิม Violent Revenge สายทั่วไปเลยนะครับ เน้น speed crit rate 100ติดถึกนะครับ ไม่ต้องทำ damage ส่วนพารินแสงเป็นชั้นที่ใส่ rune มาเฉพาะชั้นนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่า เราจะใช้อมตะช่วยฮะเวลาแทงเสือแสงเนี่ย เพราะว่าอย่างที่บอกไปต้นคลิปนะก็คือ เราไม่สามารถแทงเสือแสงได้อย่างแน่นอน ไม่ใช่แทงสิ เราไม่สามารถที่จะน็อก speed เสือแสงได้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะต้องอาศัยตัวที่มาแทงเสือแสงนะครับ ก็คือตัวนี้แหละฮะพาลาดินแสงนะครับ ก็ provoke แล้วก็อมตะตัวเอง แล้วก็ห้ามใส่ rune Violence เพื่ออมตะตัวเองแล้วไม่ติด extra turn หลุดจากอมตะนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น เหตุผลที่ว่าในคลิปก่อนๆเนี่ยผม ใส่ rune ชุดนี้แหละ แต่ว่าผมก็จะแนะนำเพื่อนๆเนี่ยให้ใส่ rune Violence สำหรับตัวพาลาดินแสงก็จะเอามาใช้นะครับ เซตนี้บิวสำหรับชั้นนี้เท่านั้นนะครับ ก็จะ ใส่เป็น swift กับอะไรก็ได้ให้มันถึกๆนะฮะ มาดูกัน นะ สำหรับชั้นแรกเนี่ย ห้องแรกเนี่ยเป็นไอเค5ตัว ซึ่ง ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ว่าป่วนนะเพราะว่า ไอเคลมเนี่ยไปตีมันก็ติด provoke เคมืด ก็ ตีมันก็มีโอกาสติดสวน คือตัวมันอะตีมันแล้วมันสามารถสวนได้ หรือมันยังสามารถที่จะ ทำให้เราตีกันซิ่งได้ด้วยนะครับสำหรับไอเคมืดนะ ที่เหลือเล่นเหมือนเดิมฮะ ทำ CC แล้วก็อัดพิษไปเรื่อยๆจนมันตายนะครับที่เหลือเล่นเหมือนเดิมเลยนะ แช่ไปฮะ แล้วก็ยังมีเคลมที่สามารถสะท้อน damage ได้แบบเล็กน้อยด้วยนะครับ เนี่ยจะเห็นว่าแค่ชั้นแรกเนี่ย damage ไม่สูงนะแต่ว่าป่วนนะมีแต่ตัวป่วนๆทั้งนั้นเลยนะ ก็จะไม่ยากเท่าไหร่นะสำหรับชั้นแรกนะครับ ก็เอาพาราดินแสงโพวกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใส่อมตะตัวเองตอนที่เราจะโดนตีนะก็จะสามารถช่วยได้นะครับ อัดพิษเข้าไปแล้วก็สาด Doomsday ให้มัน stun นะ ผ่านลดเกตนะ เนี่ยจะเห็นว่าพอโดนไอ้เคลมเราก็จะมีโอกาสติด provoke ด้วยนะ แล้วถ้าซวยๆอ่ะเราติด provoke เรื่อยๆเนี่ย ก็ อาจจะโดนเกราะแตกตายได้นะครับ นี่คือความโหดร้ายของชั้นนี้นะฮะ โหดร้ายตั้งแต่ห้องแรกเลยนะชั้นเนี่ย โพวกมา อัน อมตะตัวเองฮะ อัดพิษแล้วก็สตันเข้าไป เนี่ยจะเห็นว่า ขนาด ไปโดนมันเนี่ยก็ยังมีโอกาสสวนปุ๊บก็ติดเกราะแตกด้วยนะครับ จิกให้นี่เลยแล้วกัน เพื่อนๆลองคิดสภาพดิถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถฮิวได้แล้วเรายังไปตีเร่งเกรดมันอีกอ่ะมันจะยากแค่ไหนนี่แค่ชั้นหนึ่งนะ ชั้นที่สอง ฟักทองมืด3ตัว กับกุ้ยแสง2ตัว กุ้ยแสงเนี่ย มีเกราะแตกในตัวเอง มี passive ที่สามารถตีติดโล่ได้ก็คือสามารถตีและสร้างโล่ได้นะครับตีสร้างโล่กับตัวเอง ส่วนฟักทองมืดเนี่ย ถ้าเกิดว่า ตัวมันไม่ได้ตีเนี่ยมันจะสร้างโล่ให้กับเพื่อนทั้งทีมรวมถึงการใช้ skill 2ของฟักทองมืดที่ สามารถ buff crit rate กับ buff speed ให้กับเพื่อนด้วยนะครับก็จะสามารถ สร้างโล่ได้นะครับเดี๋ยวเราลองดูนะ เนี่ยจะเห็นว่าพอมันไม่ได้ตีเนี่ยมันก็จะสร้างโล่ให้กับเพื่อนๆนะครับมันก็จะ ตายยากขึ้นนะครับ แล้วก็ลองคิดสภาพถ้าเกิดว่ามันเป็น3ดาวอ่ะชั้นเนี่ย มันก็จะสามารถตีเราแล้วก็เราก็จะเด้งเกต ถึงแม้จะเอาพาลาดินแสงมาอมตะเนี่ย ก็ยังยากนะครับเพราะว่า ฟักทองมืดเนี่ยจะตี3ฮิต ไอตัวกุ้ยแสงตี2ฮิต ผลคืออะไรทำให้ พาลาดินแสงของเราเนี่ยหลุดจากอมตะเร็วขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้น แน่นอนว่า ไอชั้นนี้เนี่ยยากกว่าชั้น1แน่นอนนะฮะ อันนี้ในกรณีที่เป็น2ดาว3ดาวนะมันจะยากขึ้นเป็นแบบทวีคูณเลยอะนะฮะก็เพราะฉะนั้นไม่ค่อยเชียร์ให้เล่น2ดาว3ดาวเท่าไหร่นะสำหรับไอชั้นนี้นะเป็นชั้นที่แบบบ้าบอมากอะ คือแบบ ยากจริงๆอะชั้นนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามีร่มไฟเนี่ยก็อาจจะง่ายขึ้นนิดนึงนะ แต่ร่มไฟเนี่ยเวลาใช้ skill 3เนี่ยก็ยังสามารถ ไปเร่งเกจให้กับฝั่งมันนะ 45% นะครับ ก็ยังยากอยู่ดีฮะ <laughs> งั้นถ้าเกิดว่า ไม่ซีเรียสดาวแล้วเนี่ยก็เล่นดาวเดียวเถอะฮะ โผเพิ่มนะ ใส่อมตะ ก็ค่อยๆฆ่าไปทีละตัวฆ่าฟักทองมืดก่อนนะเพราะว่าเวลาเราทำซีซีใส่ฟักทองมืดใช่ไหมมันก็จะ สร้างโล่กับเพื่อนมาเรื่อยๆฮะ เพราะฉะนั้นก็พยายามตีฟักทองมืดก่อนนะครับ เนี่ยจะเห็นว่าโล่มาอีกแล้วนะ รูมเด้ อัดพิษ ก็ตีไปทีละตัวฮะ อ้าวมีขีด้วยก็อัดพิษมันเข้าไป เนี่ยผมอัดพิษเรื่อยๆเลยนะ อันนี้อัดให้มัน10 stack ไปเลยก็ได้ครับเพราะว่า มันโดน stun โดนฟรีทุกตัวแล้วอันนี้เราอัดให้มัน10 stack ได้เลยนะ มันจะได้ตายเร็วๆฮะ ที่เหลือก็ตาม step เดิมของเราฮะตีไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันก็ตายไปเองนะ ก็ถ้าเล่น1ดาวเนี่ยมันจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยยากเท่าไหร่เพราะเราสามารถ control มันได้เต็มที่ไงแต่ถ้าเกิดว่าเป็น2ดาว3ดาวเนี่ย เราไม่สามารถ control มันได้ขนาดนี้แน่นอนนะฮะ โดยเฉพาะไอ้เงื่อนไขเด้งเกรด 15% น่ะ มันทำให้ยิ่งยากขึ้นไปอีกนะ ปั่น ปั่นนะปั่นลดเกรด จิก จิก ไถเข้าไป อ่ะโอเคน่าจะเหลือตัวเดียวละ ที่ผมตีไปเรื่อยๆเลยนะ save skill ฮะ อ่ะ ห้องบอสนะ เสือแสง2ตัว เราไม่มีวันน็อก speed มันได้อันนี้จำไว้นะเพราะว่า เดี๋ยวลองเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะรู้เองฮะ แล้วทีนี้เนี่ยมันจะง่ายขึ้นเมื่อไหร่ ขั้นแรกมันจะง่ายขึ้นต่อเมื่อเราทำเสือแสงตกเสือได้ แล้วเราก็ขั้นที่2เนี่ย เราฆ่าลูกน้องมันทั้งหมดก็จะง่ายขึ้นนะครับอ่ะเพราะฉะนั้น turn แรกลุ้น provoke ให้ติดเสือแสงทั้ง2ตัว ไม่ติดแวมแสงไม่เป็นไรฮะ provoke เฮ้ย ไม่เป็นไร provoke เรามาตากก่อน นะ เล่นเกตขึ้นมา แล้วก็แช่มันฮะ เฮ้ยอย่างนี้ตาย อย่างนี้ตายแน่นอน เราจะโดน skill 2โพล่ามืดอะดิ เนี่ยฮะความซวยมาละ ถ้าตายผมเริ่มใหม่นะถ้ามัน skill 2อะผมเริ่มใหม่เลยนะ โอ้ย อย่างนี้ยังได้อยู่ ทีนี้ ไม่ต้องรีบตีบอสนะฆ่าเสือแสงก่อนเนี่ยแหละเพราะเสือแสงอันตรายที่สุดนะอย่างที่บอกตอนแรกนะ ปั่นรถเกตเข้าไป ตัน ตัน โอ้ยแย่แล้ว แย่แล้วอย่าตีฟิล์มมืด พิษ ตันมัน โอ้ยเนี่ยจะเห็นว่า เมื่อกี้เห็น damage ไหม จิ้มไป 29,000เนี่ยแหละคือความโหดร้ายของเสือแสงนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเริ่มใหม่นะอันนี้แพ้ละ เดี๋ยวผมรีห้องใหม่ก่อนนะครับ ผมไปรีมาใหม่ละ ไม่ว่ายังไงก็ตามอ่ะต้อง provoke เสือแสงให้ติดนะครับเพราะว่าไม่งั้นอ่ะ มันจะจิ้มกิมมืดเราตายแบบเมื่อกี้แหละ นะฮะเราต้องรักษากิมมืดจนกว่า เราจะฆ่าพวกลูกน้องมันหมดนะฮะ ดาบมัน ปั่นรถเกตฮะ เฮ้ยดีนะมันไม่ skill 2อ่ะ จริงๆไอ้ skill 2ของไอ้โพล่ามืดนี้ก็โหดร้ายนะเพราะว่า โอ้ยมาแล้ว อันนี้มันจะยังตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ โอเค ยังไงต้องพยายามแช่เสือแสงไว้เรื่อยๆนะครับเนี่ยจะเห็นว่าเกรดเสือแสงเนี่ยเร็วมากนะ เฮ้ย ดีนะนี้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ตันมัน ฮิต ตัน โผล่มา โอเคใส่อมตะก่อน อันนี้ก็จะช่วยเราได้นะในระดับหนึ่งเลยแหละ อันนี้ผมจะยังไม่ใช้ลดเกรดนะเพราะว่า พาดินแสงเราเนี่ยมีอมตะอยู่นะครับ ก็จะยังไม่ใช้ลดเกรดนะครับ เนี่ยจะเห็นว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆอ่ะเสือแสงเกรดขึ้นแบบเร็วมากอ่ะ เร็วจนแบบว่า ยังไงเราไม่มีทางน็อก speed มันได้แน่นอนครับด้วย passive ของมันเพราะฉะนั้น passive มันจะหายไปเมื่อไหร่ก็ต่อเมื่อมันตกเสือนั่นแหละฮะพอมันตกเสือเนี่ย ก็จะง่ายขึ้นละเพราะว่า เราจะสามารถน็อก speed มันได้แล้วทีเนี้ยนะฮะ โฟกเลยฮะแล้วก็อมตะนะ อมตะนี่จะช่วยเราได้เยอะมากเลยนะฮะ พิษแล้วก็ตันมันนะ ไอตัวซ้ายเนี่ยเดี๋ยวมันตกเสือตายแล้วเพราะฉะนั้นก็ปล่อยมันนะ ปั่นรถเกตเอารถเกตไม่ติดอุ้ยมีกดแตกด้วย ตันมันไอ้ตันอีก โอ้ย นี่ฮะรีบทำให้มันตกเสือฮะเราก็จะง่ายขึ้นนะ จิก โคโวก แล้วก็อมตะตัวเองฮะนี่ฮะ ทำอย่างเงี้ยจนกว่าเสือแสงทั้งสองตัว พอเสือแสงทั้งสองตัวตกเสือหมด ก็จะง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราหักดาบลด speed มันก่อน ทีนี้เราไม่ต้องรีบฆ่าไอตัวเสือแสงละคราวนี้เราเริ่มจิกบอสได้เลยนะเพราะว่า ไอ้ลูกน้องทั้งสองฝั่งเนี่ย4ตัวเนี่ยมันจะตายหมดแล้วก็ปล่อยให้มันติดพิษตายไปนะเราเริ่มจิกบอสได้เลยนะ ที่สำคัญเนี่ยต้องทำให้เสือแสงรีบตกเสือนะครับเราจะเล่นง่ายขึ้นนะเล่นง่ายขึ้นอย่างมากเลยแหละเพราะเราจะสามารถน็อก speed เสือแสงได้แล้วนะ แล้วก็อันนี้เหตุผลที่ผมไม่เอาเกราะแตกมาเนี่ยเพราะว่าจะเห็นว่าเราตีไปเนี่ยโพล่ามืดมันสามารถสะท้อนเราได้นะครับก็ ไม่ควรเอาตัวเกราะแตกมานะครับเพราะว่าพอเวลากริฟไฟเราจิกเข้าไปแรงๆเนี่ย มันก็จะทำให้กริฟไฟเนี่ยเราตายโดนสะท้อนตายเองนะครับเนี่ยจะเห็นว่า นี่ขนาดไม่มีเกราะแตกนะมันสะท้อนเราได้ทีละ 5,000 นะ แล้วก็อัดพิษให้มันตายไปนะ ทีนี้เพื่อนๆลองคิดสภาพถ้าเกิดว่า มันมีเงื่อนไขไอ้สะท้อนอ่ะ ไม่ใช่สะท้อนสิเงื่อนไขไอ้ตีแล้วมันไปเร่งเกจมันอ่ะ มันจะเป็นยังไงนะฮะเท่ากับว่าโพล่ามืดเนี่ยตอนที่เราตีมันเนี่ย มันก็จะได้เกจเร็วขึ้นนะครับก็ ทำให้มันสามารถได้ turn เร็วขึ้นปุ๊บ แล้วก็มันมีไอ้ skill เนี่ยเหมือนของหอฮาร์ดอ่ะ ทำให้ skill 3ของมันเนี่ยไม่ใช่ skill 3ดิ skill 2ที่เป็น skill หมู่ของมันอ่ะ ใช้ได้ turn ต่อ turn เลยนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะทำให้เราตายได้ นะฮะ เพราะฉะนั้นยากมากนะชั้นเนี่ย ยังไงไม่หมูแน่นอนนะ ก็ไม่ต้องรีบทำ damage นะค่อยๆตีไปนะ แล้วก็พาราดินแสง provoke ไปเรื่อยๆนะ ช็อตเนี้ยถ้า provoke ไม่ติดเนี่ยเราจะซวยแล้ว provoke โอเค ช็อตเมื่อกี้ ถ้าไม่ provoke ไม่ติดอ่ะเราอาจจะแพ้เลยนะ เพราะว่าเราจะโดน skill 2มันละ แล้วก็ลดเกรดเอ้าลดเกรดไม่ติดอีก อันนี้จิกบอสไม่ได้แล้วนะเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นประมาณเนี้ย เราจะไม่สามารถจิกบอสได้ทุก turn นะครับ เราก็ค่อยๆตีไปเรื่อยๆนะเนี่ยเราจะอาศัยจังหวะช่วงที่เสือแสงยังไม่ตายเนี่ย ใช้กิฟฟอนไฟเนี่ย ต้องบอกว่าใช้เสือแสงหรือลูกน้องของมันทั้ง4ตัวเนี่ย ใช้ถ่วงเวลาให้ ตัวพาลาดินแสงเนี่ยฮิลกริฟฟอนไฟของเราขึ้นมาเรื่อยๆนะ อันนี้น่าจะยังไม่ตายนะจิกไปเลย โอเคยังไม่ตายนะเนี่ยเราก็ค่อยๆค่อยๆฮิลกริฟฟอนไฟของเราขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี้ยังไม่ต้องลดเกรดนะแช่ไปก่อนนะ จะเห็นว่าถึงเราฆ่าลูกน้องมันหมดแล้วเฮ้ยเนี่ยแย่แล้วเนี่ย ถึงเราฆ่าลูกน้องมันไปหมดแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ง่ายนะ ตอนมัน ลดเกรดโอเค ยังติดอยู่นะ นี่ลดเกรดมันไปอีกทีหนึ่งฮะ โอเคนึกว่าจะตายแล้วถ้าโบไม่ติดหรือเกรดมาไม่ทันเนี่ยเราตายแน่นอนนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเรา ลดเกรดมันเลยนะฮะเพราะว่าอันนี้ผมจะถ่วงเวลาให้เสือแสงมันตายช้าๆนะฮะ เนี่ย ถ้าเลือดอย่างเงี้ยเราจิกไปเนี่ยอาจจะตายได้นะครับเพราะฉะนั้น กด skill 3ไปก่อนฮะ ใช้1ก็พอ ค่อยๆ ค่อยๆเอาไอ้พลดินแสงฮิวคลิกพ่นไฟขึ้นมานะฮะรักษาเลือดดีๆนะครับ ตีฮิวขึ้นมาฮะ แล้วก็ตันไว้ฮะ ปูออกมาอีกฮะใส่อมตะ ตอนนี้มันได้ turn ก็ไม่เป็นไรฮะเรามีอมตะ แล้วก็ลดเกรด ยังไม่เสี่ยงจิกดีกว่าฮะ ตีให้มันฮิวขึ้นมาก่อนนะ จริงๆอันเนี้ยผมพลาดโดนมันสะท้อนไปทีหนึ่งด้วยแหละไม่ใช่สะท้อนดิโดน skill 2มันไปทีหนึ่งด้วยแหละมันก็เลยจะลำบากขึ้นนะฮะ แช่ฮะ อันนี้แช่เพื่อให้มัน ไอ้นี่นะให้มันแบบว่า มีลด speed นะฮะ ค่อยๆเล่นฮะ <laughs> อันนี้ต้องอาศัยการคำนวณที่มากเลยนะ ผมบอกฮะเล่นดาวเดียวก็พอนะชั้นเนี้ยยากจริงๆฮะ ตีฮิวขึ้นมา ใส่ skill 3อมตะเลยแล้วกัน ไม่เสี่ยงฮะ เอาดันได้ turn ก่อนอีก โอ้ยเกือบตาย ตัน ลดเกรดมันก่อนนะ อ่ะจิก โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว อมตะตัวเองฮะ เฮ้ย อย่าเพิ่ง X สิ เดี๋ยวก็ตายหรอก ใส่พิษเข้าไป ใส่พิษ เอา <laughs> ใช้ผิด skill อะลดเกจ ลดเกจมัน เอาลดเกจไม่ติด จิก skill 1แล้วกัน อันนี้เอาชัวร์นะ ไม่ตายแน่นอนนะ โอเค turn หน้าเราน่าจะจิก2ได้นะ โอเค แล้วก็เอามาตะตัวเองเหมือนเดิมฮะ จะตายแล้ว ลุ้นนะ ลุ้น จะตายแล้ว แช่ skill 3 เพิ่ม debuff นะฮะ ชั้น ไอตอนเนี้ย คิดหนักเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ skill 3เนี่ย เราอาจจะโดนมันสะท้อนตายได้นะ ใช้นี้แล้วกัน โอเค โอเค อันนี้การคำนวณเราถูกต้อง นะฮะ โอ้ย แต่ละช็อตนี่ลุ้นเหลือเกิน ลดเกรดมันนะ เดี๋ยวเพิ่งให้มันติดพิษตายนะ โผล่มา จิกเลยฮะ แล้วก็อมตะตัวเอง นะฮะ ถูกต้องนะ อันนี้มันจะตายแล้ว เราจิกแรกไปเลยฮะ แล้วเราจะเสียกิฟฟอนไฟไปนะ แต่ไม่เป็นไรฮะ ก็เล่นประมาณนี้นะ จะเห็นว่าแค่1ดาวเนี่ย มันยังโคตรมหายากเลยชั้นเนี่ย เพราะฉะนั้น อย่าไปเล่นมันเลย2ดาว3ดาวอะ <laughs> ยากเกินฮะ นอกจากว่าเราจะแบบว่ามีตัวพิเศษพิเศษที่ เราจะสามารถเอามาผ่านชั้นนี้ได้ ซึ่ง ผมก็ยังคิดไม่ออกนะ จริงๆผม ลองใช้ตัวเนี้ย ลอง3ดาวนะ ผมลองใช้แบบนี้นะ ใช้พาราดินแสงโพโวก พาราดินแสงต้องเป็นสวิปนะฮะ อันนี้เผื่อใครจะลองนะ พาราดินแสง คิงลม โฮมุนคูลัสมืดนะครับ แล้วก็ อีก2ตัวเนี่ยผมใช้เป็นพัดลมนะ พัดลมเอามา balance เกจกันพลาดนะครับ แต่ว่าอันนี้ยังไม่สามารถผ่านได้นะ อันนี้เผื่อใครจะลองนะฮะ ก็คือหลักการเนี่ยจะเป็นพาราดินแสงโพโวกนะครับ แล้วก็ คิงลมกับ โฮมุนคูลัสมืดเนี่ยคอย re skill ให้กับเพื่อนๆ แล้วก็คอยลด speed buff speed พัดลม เอาไว้ balance เกจกันพลาดนะครับ แล้วก็ ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัว ตัวขิมแสงเพื่อเอามาลด ขิมแสงเพื่อเอามาลดเลือดบอสนะครับเพื่อคืออย่างน้อยๆนะไอเสือแสงอ่ะมันจะต้องตกเสือเพราะการบรรเลงเพลงของตัวขิมแสงแน่นอนนะครับเนี่ยจะเห็นว่ามันต้องใช้ทีมแบบว่าแปลกประหลาดอันนี้เท่าที่ผมคิดได้นะแต่ว่าก็ เล่นได้แค่เกือบผ่านอ่ะก็ได้บอสครึ่งหลอดทำเสือแสงตกเสือได้นะครับสำหรับทีมนี้นะครับก็ ยังเป็นชั้นที่ มหายากสำหรับผมอยู่นะฮะ ก็เลยทำคลิปแนวทาง1ดาว ให้กับเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สำหรับหอเฮลเดือนมกราคมเนี่ยคิดว่าน่าจะจบที่ชั้น9นะครับเพราะว่าชั้น10เนี่ย ก็มหายากเช่นเดียวกันเพราะว่ามันมี วาแสง3ตัวที่ชั้น3นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้ เนี่ยจะเห็นว่ามันมีบล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลังมีสะท้อนความเสียหาย 3,000 แล้วก็ชั้นที่3เนี่ยก็ยังเป็นวาแสงด้วยเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเราจะเอาหลายๆดาวเนี่ยแล้วมีไอ้เงื่อนไขเนี่ย แน่นอนว่าผัวน้ำไม่สามารถใช้ได้นะครับแล้วก็บล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลังเนี่ยเราไม่สามารถเอาพาราดินแสงอมตะแล้วก็เอาร่มไฟไปสาดเอากิมมืดไปสาดหรือว่าเอาผัวน้ำไปลดเกรดอย่างเงี้ยไม่สามารถใช้ได้ด้วยเงื่อนไขที่2กับเงื่อนไขที่1ผสมกันนะครับก็จะไม่สามารถใช้ได้ โอเคก็คิดว่าสำหรับ หอเฮลประจำเดือนมกราคมคิดว่าผมน่าจะทำได้แค่ ชั้นที่9นะครับก็ ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในเดือนหน้านะครับโอเคก็ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะ โอเคก็เดี๋ยวไว้เจอกันสวัสดีครับ